ชิบหายแล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรเครื่องมันก็ค้างเตอ ดูเสียงครับ <laughs> โอ้ my god ไหนไงทำไม่กล้าไปน่าเล่นเกมเลยโอ้พระเจ้า เรามาเพื่อเล่นเกม เล่นเกม เล่นเกม เล่นเกมชิวๆแบบ รักษาออกก่อนเนี่ย เช็คก่อน เช็คก่อน นี่ไม่ดำ โอ้ my god หน้าค้าง ไม่ชอบเลยหน้าค้างอ่ะ โอ้ ท้อท้อ อือหือหือ เครื่องกาก เครื่องมันกากเกินไปแล้ว ท้อนะ อือหือ
คนไปแล้วก็เดินได้อะนอกจากเออ
โอ้ย เสียงที่บ้านเข้า
ติดเตียง
โอ้ย
ไป
แม่งหน้าก็ค้างอะไรก็ค้าง
ติดเตียงเออมีคนพาไปก็อย่าง ไปไป ก็บ้าแล้วรู้รู้อยู่
สมองเหลว ใครว่าคนคนมาไลฟ์สมองไม่เหลว สมองไม่เหลว ยิปปี้ยิปปี้ เหลวเป๋วไปหมดแล้วชีวิต ไม่เคยเหลวขนาดนี้มาก่อน โอ้ my god อ่า <laughs> หายไปนานแล้วก็นั่งแอ้งแม้งอยู่นี่นี่แหละ แล้วเรางงงำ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 เป็นที่อะไรอะ ชีวิตนี้ งำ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 ไม่รู้คนคุยอะไรก็งำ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  มันเที่ยงอะอืมแล้วดูแชทยังไงวะ ไม่เคยไลฟ์แบบนี้มาก่อนอะมันดูแชทยังไงอะอุ้ย เมื่อกี้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะ แบบนี้เราจะทำยังไง <laughs> ไม่เคยใช้ ธรรมดาเคยแต่ไลฟ์เล่นเกมไม่ก็อยู่ไอ้หน้าเล่นเกมแหละ หน้าไลฟ์ปกติ ไม่เคยไลฟ์แบบเป็น พี เอ็น จี พี เอ็น จี ธรรมดาอย่างเดียวไม่ใช่ มันเป็น พี เอ็น จี <laughs> ทำไมปากมันไม่ขยับ อะโหล ปากไม่ขยับพี่ชาย <laughs> ทำไมปากมันไม่ขยับมา โอ้ my god <laughs> ไอ้สมองสิ ฉันจะเอานายออกเจ้ายิปปี้ ปี้ใจเย็นๆนะยิปปี้ นี่ไงยิปปี้หายไปแล้ว กูก็ยังไม่หายค้างเหมือนเดิม ทำไมหน้ามันค้างอ่ะ ไม่รู้ว่าในไลฟ์เป็นไง แต่ตอนนี้หน้าค้างมาก ค้างมาก หน้ามันค้าง <laughs> แชทมันขึ้นทางไหนวะ มันบอกว่าดูแชทได้แล้วแชทขึ้นทางไหน ไม่รู้ I don't know <laughs> ลิง ก็ยังเป็นลิงอยู่วันยังค่ำ ถักผ้าละ หวนคืนแล้ว วะ โอ้ยแช่ เราบอกเราจะไลฟ์เราก็มาไลฟ์แบบนี้เลย ไม่บอกคนรอบข้างไม่บอกอะไรทั้งนั้น คือแบบ เอ๊ะ อยากไลฟ์ว่ะ ไลฟ์เลย เกลียดตัวเองจังเลยอุ้ย เอ๊ะ อู้ตกใจหมด นึกว่าไหมมันเป็นไหมละแล้ว แล้วหน้าเดียวกันหมดซะแล้ว เนาะเราเป็นคนชิวๆก็งั้น เราจะถักไหมพรมไปแล้วก็อ่านแชทไป แชทไม่ขึ้นหรอกก็ชิว วันเสาร์แสนสุข เวลานี้หลายคนก็ยัง อยู่บนเตียงสบายสบาย เราเลือกทำอะไร เราเลือกมันไลฟ์เราไลฟ์ได้ในนี้ด้วยนะ <laughs> ชิวๆเลย ไม่เอาไอ้นึกถึงเมื่อก่อนเลยอยู่ดีๆก็นึกถึงเพื่อน อยู่ดีๆก็แบบเอา แปลงหลังเข้ามาที่ได้ โอ้ my god ไปชิวๆสไตล์คนอายุเยอะแล้ว แค่แค่คำว่าสไตล์คนอายุเยอะแล้ว เราก็ไม่ได้แก่นะ แต่เราก็ ก็แก่อะ ไปชิวๆไปเรื่อยๆสบายๆไม่ต้องกดดัน ไม่ต้องเครียด ทำตัวเป็นตัวเราเอง ชิวๆบ่นงึมงำเหี้ยอะไรวะ เราไม่ต้องทำอะไรให้เหมือนคนอื่นเขา เป็นเหมือนตัวตัวเอง ไม่ต้องซ้ำใคร ไม่ต้องอยากจะเหมือนคนอื่น ทำที่เราทำได้ก็พอ พยายามในสิ่งที่อยากได้ แต่ไม่ใช่พยายามที่จะ เหมือนคนอื่น แหละ รู้สึกดีใจจริงๆที่ไม่มีคนดู กูจะแปลงร่างเนี่ยถ้ามีคนดูเนี่ยเหี้ย โอ้ย เหลืองแน่เลย ช่างมัน มันสำปะหลัง กูเล่นมุกเอง กูตกเองด้วยเหี้ย <laughs> ไม่งอ ชีวิตชิวๆ ที่ลงตัวชิวกับผีที่เหี้ยร้อยเงินเชื่อหายเลยพี่ อี ไปเรื่อยๆ ไปชิวๆ วัดอีตัวสอนนี่คือไอ้ดิสอคืออ้อ ไอ้หน้าลงหน้าไหล มันปรับความหน่วงไม่ได้ทำไมอะ กูก็ลืมว่าไอ้คำว่าไม่ใช่สำหรับเด็กมันหมายความว่าไงวะ กูลืม ลืมไปหมดแล้วไม่ได้ใช้นานคืนคงคืนครูคืนครูบาอาจารย์ ครู YouTube คืนครู YouTube ไปหมดแล้ว เดี๋ยวต้องพูดคำนี้ว่า จะรัก YouTube นะ YouTube เป็นแอปในการดูวิดีโอและการไลฟ์ที่ดีที่สุดเลยแบบนี้เหรอ ได้เหรอวะ <laughs> วิธีดูดีน้องคอม นั้น ไอ้สัตว์เอ้ยเพลงนี้ก็มันหัว โอ้ my god ทุกที่มันอาจินเกิดกินหัวใจ น้ำตาที่เรา อะไรวะอย่าลืม ลืมเนื้อ อ้อ ชีวิตชิวๆที่ลงตัว ลงกว่านี้ พี่ก็ไม่อยากเล่นมุกมุกเหี้ยมุกเหี้ย มุกมันเหี้ย อ่า สวยอยู่แต่เหี้ย อย่าให้ใหญ่กว่านี้แฮะ ผมเป็นน้องหน้านิ่งเลยตือ ในสักเท่าไหร่ดี ตอนนี้กี่โมงนะ สิบโมงปะ ไหนดูดิ จะเที่ยงอ่า กูอยู่แบบนี้ไปยาวๆแล้วกันล่ะ อยู่ไป ยาวๆเหมือนความรักของเรา แหละ แม่งเมื่อกี้ทำนองมากมายไอ้วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าเลย วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเห็นนกตัวหนึ่ง มันถามว่าฉันจะไปที่ไหน ฉันไม่บอกจะเดินเข้าป่า มีคนจะได้ห่างเธอ หรือเปล่าวะ หรือเปล่าวะ อ่ะปวดหัว โอ้ย ทะเลาะกับสิ่งแวดล้อม ทะเลาะกับตัวเอง ทะเลาะกับร่างกาย ทะเลาะกับสุขภาพ กูไม่ทะทะเลาะกับเทคโนโลยีด้วยแม่ง ชี้เชื่อ เอาไว้ชิวๆและชิวๆไปชิวๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยเปื่อย เราจะอยู่แบบนี้ไปนานแค่ไหน ก็คงจะอยู่ตราบเท่าเธอจะมา อ่า จะแค่วันนี้ จะมีแค่เราสองคนตลอดกาล ไม่ว่าที่ใดจะมีแค่เรา ไม่มีคนอยู่แล้วสบายใจดีว่ะ แต่เหงาอ่ะ เฮ้ แม่งเป็นคนขี้เหงา แต่ตัวเองก็เป็น intro เป็นไบโพล่า <laughs> อยากมีเพื่อนคุยแต่เหงา พอมีจริงๆก็ไม่กล้า entertain ไม่รู้ entertain ยังไง อืม อืมเฮียเป็นคนแก่หมดเรื่องชีวิตเลยสัส ดึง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  มาขับข้างเออ โอ้ยน่าเกลียดเนี่ย มาขับขานร้องเพลงให้ราตรีการ เสียงที่ก้องกังวานให้ฟ้าและดินแดนได้รับฟัง นกกาเอ่ออะไรวะลืม ลืมเนื้อ ลืมเนื้อไปหมดแล้วแม่ จำได้แต่แบบ มาขับขานอะไรมาขับขานร้องเพลงราตรีการเตียงเปล่งเสียงให้ก้องกังวานให้ฟ้าและดินแดนได้รับฟัง <laughs> เหมือนอ่านอยู่เลย สองหนึ่งสอง มาขับขานร้องเพลงให้ราตรีการ เปียงเสียงก้องกังวานให้ฟ้าและดินแดนได้รับฟังขับร้อง ทำนอง อะไรวะ <laughs> ลืม ลืม ลืมไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ ปากบ่นไม่หยุดมือก็ถักไม่หยุดอะไรนี้ ใช้คำที่คือมือก็สากไม่หยุด เราไปเลยเลยเราไปชิวๆเราไปไปเถอะ เราสนใจใคร YouTube ไม่ดันนะ YouTube YouTube เกรียนผม YouTube ไม่น่ารักแล้ว YouTube นิสัยไม่ดี YouTube แบบเพลงญี่ปุ่นมันควรติดแล้วสิขสิทธิ์แล้วเลยขสิทธิ์ตั้งนานแล้ว YouTube ยังแค้นอยู่นะ แต่ YouTube อะ ให้ผมติดลิขสิทธิ์จนไลฟ์มันบินเพราะเพลงไทยอ่ะอืม <laughs> คือเขาว่าเพลงญี่ปุ่นเนี่ยแรงมากเลยแต่มันบินเพลงไทยเออ เหงาแหละอืมไม่เหงาไม่เป็นทรงนี้หรอกกูไม่เป็นสภาพนี้ด้วย แต่ก็แบบเพื่อนมันยังไม่ตื่นกันเอ๊ะ เอ๊ะ ไม่สภาพใหม่มันเป็นแบบนี้วะ ขาดเหรอ ไม่นี่ เอ๊ะ เอ๊ะ อืม ว้า โอ้ยร้อนพัดลมก็พังโอ้ย โอ้ย มรสุมที่นอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเรามาคนเดียวเราชิวๆกูยังไม่เปิดทักทายอะไรเลยก็ เฮ้ยไฮสวัสดียินดีต้อนรับทุกคนสู่ไลฟ์ไม่เต็มเต็มของคนไม่เต็มบานนะก็ สิบเจ็ดนาทีเพิ่งมาบอกเพื่ออะไรทำไม แล้วทำไม ฮ่า ฮ่า เดี๋ยวลองไปไลฟ์ใน TikTok ดูไลฟ์เล่นๆไลฟ์พูดคุย ตอนนั้นมันจะเจอคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเยอะอยู่ เยอะอยู่ คิดถึงเหล่าน้องๆที่น่ารักจังเลยนะ คิดถึง เหล่าน้องๆเด็กๆที่น่ารัก ที่น่าเอ็นดู ทำไมเส้นมันใหญ่ผิดปกติ ติ๊กตอกมันเครื่องมันค้างอ่ะ อืม สักยี่สิบนาทีก็ปิดไลฟ์แล้วกันนะ เราก็ไปหนีไปไลฟ์ใน TikTok ดีกว่า
โตไปไหน
เราจะหนีไปไหนพูดคุยสัพเพเหระไอ้มันหนีไปไป โอ้ยมันจะได้ปะวะไปงั้นก็ไปแล้วนะ ขอคนที่มันดูและอะไรย้อนหลังก็ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีครับสำหรับทุกคนนะแล้วก็ รักทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันในวันที่เราต้องการนะ หรือวันที่ผมไม่ขี้เกียจโอ้ยกดผิด <laughs> งั้นไปแล้วนะครับรักทุกคนนะ